สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูก้อยในห้องเรียนวิทยาศาสตร์อ่าวันนี้คุณครูก้อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับแม่เหล็กกันนะคะอ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่า เมื่อเรานำแม่เหล็กเข้าใกล้กัน วัตถุต่างๆจะเกิดผลอย่างไร คิดคำตอบเอาไว้นะคะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าแม่เหล็กกันนะคะ แม่เหล็กคืออะไร แม่เหล็กก็คือวัตถุ ชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กได้นั่นเองนะคะ ซึ่งแม่เหล็กของเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ก็คือ หนึ่ง แม่เหล็กธรรมชาติหรือเราเรียกว่าแมกนีไทต์นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะพบได้ในประเทศไทยได้แก่จังหวัดลพบุรี นครสวรรค์เลย ชลบุรี ระยอง กระบี่ และนครศรีธรรมราชค่ะ สอง แม่เหล็กที่ประดิษฐ์ขึ้นซึ่งจะมีรูปร่างหลากหลายรูปแบบเช่น รูปตัวยู รูปแท่งนั่นเองนะคะอ่า สำหรับคำว่าสารแม่เหล็ก คำว่าสารแม่เหล็กคือวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นั่นเองนะคะ เราไปดูกันว่า วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กที่ดึงเอ่อแม่เหล็กสามารถดูดได้มีอะไรบ้างนะคะ วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กก็ได้แก่โลหะบางชนิดนั่นเองนะคะ เช่นพวกเหล็กนิกเกิลและก็โคบอลต์นั่นเองนะคะอ่าสำหรับ โลหะเหล่านี้ก็ได้แก่พวกน็อต ตะปู คลิปหนีบกระดาษ ลูกกุญแจนั่นเองนะคะอ่าต่อมามาดู วัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กอ่าพวกนี้ก็ได้แก่ไม้ ยาง พลาสติก ผ้า แก้ว กระดาษใช่ไหมคะอ่าสำหรับโลหะบางชนิดก็ได้แก่พวกทองแดง สังกะสีเงิน อลูมิเนียม ซึ่งแม่เหล็กเนี่ยจะไม่สามารถดูดได้นั่นเองนะคะอ่า ต่อมาเรามาดูเด็กๆรู้ไหมคะว่า แม่เหล็กของเรามีกี่ขั้วเอ่ย อ่าสำหรับแม่เหล็กของเราจะมีอยู่สองขั้วนั่นเอง ขั้วที่หนึ่งก็คือขั้วเหนือ ขั้วเหนือของเราจะใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว N นั่นเองนะคะ สำหรับขั้วที่สองคือขั้วใต้ใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว S นั่นเองนะคะ มาดูการทำงาน แม่เหล็กจะมีแรงแม่เหล็กอยู่โดยรอบแท่งแม่เหล็กเลยนะคะ ซึ่งตำแหน่งปลายแท่งแม่เหล็กจะมีอำนาจแม่เหล็กสูงสุดและจะลดน้อยลงเมื่อเข้ามาตรง กึ่งกลางแม่เหล็กนั่นเองนะคะ โดย แรงของแม่เหล็กเนี่ยจะวิ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้นั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างแรงแม่เหล็กรูปแท่งและก็แรงแม่เหล็ก รูปตัว ยู นั่นเองค่ะ ต่อมามาดูการ เกิดแรงระหว่างแม่เหล็ก เด็กๆรู้ไหมคะว่า แม่เหล็กของเรา เกิดแรงอะไรได้บ้างคะ เมื่อมากระทำต่อกัน ไปดูกันค่ะ แม่เหล็กแต่ละแท่งนะคะ จะมีแรงมากระทำต่อกันและกัน โดยอาจจะเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักกันดังนี้นะคะ เมื่อ วางแม่เหล็กขั้วต่างกัน ไว้ใกล้กัน จะเกิดแรงดึงดูดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะอ่าแท่งแม่เหล็กสองแท่งนี้ เป็นไงคะ วางขั้ว ต่างกันใช่ไหมคะ ก็คือ ตัว N กับตัว S ใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดแรงดึงดูดกันนั่นเอง หรือตัว S กับตัว N มาวางใกล้กัน ก็จะเกิดแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเราวางแม่เหล็กขั้วต่างกัน ไว้ใกล้กัน จะเกิด แรงดึงดูดนั่นเองค่ะ ต่อไป เมื่อวางแม่เหล็กขั้วเหมือนกัน ไว้ใกล้กัน จะเกิดแรงผลักนั่นเองนะคะ เช่น ดังรูปภาพเลย ตัว N กับตัว N วางไว้ใกล้กัน มันก็จะเกิดการ ผลักกันนั่นเอง S กับ S วางไว้ใกล้กัน ก็จะเกิดแรงผลักกัน ดังนั้น ถ้าเราวางแม่เหล็ก ขั้วเหมือนกัน ไว้ใกล้กันจะเกิดแรงผลักกันนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ อ่าเรื่องแม่เหล็กยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็รู้ไปแล้วว่าถ้าเราวางแท่งแม่เหล็ก ต่างกันจะเกิดแรงอะไร ถ้าวางแม่เหล็กขั้วเหมือนกันจะเกิดแรงอะไรขึ้นนะคะ และก็สารแม่เหล็กมีอะไรบ้างและสารแม่ที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กมีอะไรบ้าง เด็กๆอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม กลับไปทบทวนบทเรียนนะคะ สำหรับคุณครูก้อยวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ